ดิจิทัลวอลเล็ต 1ไปไม่รอด 2ไม่ได้แจก 3ไม่สามารถที่จะแหกกฎและกติกาและกฎหมายต่างๆได้ 4ก็คุณโกหกมาตั้งแต่ต้นไงคุณจะไปโทษใครได้คุณจะไปโทษสังคมทุนนิยมโทษประเทศชาติโทษปปช.โทษ กฤษฎีกาโทษธนาคารแห่งประเทศไทยโทษใครต่อใครที่วิจารณ์โทษนักเศรษฐศาสตร์โทษนักวิชาการโทษ TDRI โทษใครต่อใครทั้งหมดมึงไม่โทษตัวเองเล่า จุลพันธ์มึงโทษพ่อมึงสิ มึงโทษหมดในประเทศนี้แต่มึงไม่โทษเล่าทำไมพวกมึงถึงคิดนโยบายโดยที่ไม่สนกฎหมาย มึงผิดตั้งแต่ต้นนั่นแหละ ก็กฎหมายเขาเขียนอยู่ ว่าห้ามประชานิยมถ้าประชานิยมต้องทำในแผนงบประมาณที่มีก็แผนงบประมาณประจำปีปี67อภิปรายไปแล้วมึงไม่ได้บรรจุไว้ก็แสดงว่ามึงไม่จริงใจต่อประชาชนไง ตอนนี้ได้ข่าวมาว่าข้าราชการเนี่ย แต่ละกระทรวงที่มีรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยอยู่เนี่ยไม่มีใครสบายใจเลยนะเพราะว่ากลัวผิด กลัวทำอะไรผิด กลัวทำอะไรผิดใจรัฐมนตรีใช่ไหมไม่กลัวรัฐมนตรีจะพาไปทำผิดกลัวติดคุก มึงไปดูสิกระทรวงไหนก็ตามที่มีรัฐมนตรีของพรรคเผื่อใครนี่อยู่อ่ะ เขากลัวกันหมดอ่ะก็มันมีประวัติศาสตร์ไงติดคุกไปกี่คนแล้วล่ะพาเขาไปทำผิดอ่ะ สั่งก็สั่งผิดผิด ดิจิตัลวอลเล็ตเนี่ยผิดแน่นอนอยู่แล้วผิดพระราชบัญญัติ การเงินการคลังผิดพระราชบัญญัติเงินตราผิดพระราชบัญญัติเลือกตั้งผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ4กฎหมายนี้ผิดหมด มันเป็นเรื่องที่จะต้องทำเพื่อประชาชนนะดร.มัลลิกาก่อนที่มึงจะประกาศทำเพื่อประชาชนเนี่ยมึงอ่านกฎหมายครบหรือยัง4อันแล้วทำไมพรรคอื่นเขาอ่านหมดอ่ะ มีตุ2พรรคในพวกมึงเนี่ยชอบแหกกฎหมายคือพรรคส้มกับพรรคแดงเนี่ย แล้วมึงก็อ้างประชาชน ประชาชนจะไม่เลือกมึงได้ยังไงในเมื่อมึงประชานิยมประชาชนจะไม่เลือกมึงหรือยังไงอ่ะในเมื่อมึงเนี่ยไม่สนกฎหมายมึงจะประกาศประชานิยมอย่างเดียวเลยอ่ะ ประชาชนจะไม่เลือกมึงได้ยังไงในเมื่ออีพรรคส้มเนี่ยมึงก็ประกาศบอกว่าจะแจกเงินให้กับพ่อแม่ของคนเนี่ย อายุครบ60ได้ 3,000 บาทเฮ้ยเงิน3 บาท 1,000 บาทต่อเดือนเนี่ย พวกมันไม่ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่กันเลยนะสามารถทิ้งพ่อแม่ไว้ให้กับรัฐได้เลยนะ พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเนี่ยไม่ต้องดูแลเลยนะเพราะพ่อได้ 3,000 แม่ได้ 3,000 เดือนหนึ่งได้ 6,000 ลูกหลานในประเทศนี้ไม่ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลยนะนี่คือรัฐสวัสดิการจริงๆ แต่คำถามก็คือมึงประกาศไปเนี่ยมึงอ่านกฎหมายหรือยังว่ามึงอะทำได้ไหมระเบียบการเงินการคลังมึงอะ แล้วปีปีมึงเนี่ยงบประมาณมีคนจ่ายภาษีปีหนึ่ง4 ล้านคน จ่ายภาษีนี่บุคคลธรรมดาเนี่ยจ่ายภาษีแค่4 ล้านคนประชากรประเทศนี้มีเกือบ70 ล้านคนจ่ายภาษีให้ประเทศแค่4 ล้านคนที่เหลือเป็นพวกบริษัทห้างร้านต่างๆและที่เหลือก็เป็นเรื่องภาษีแวตภาษีแวตได้แค่ปีหนึ่งอ่ะ230,000 ล้านดูปากโมลี่นะคะปีหนึ่งภาษีแวตที่มึงซื้อขนมซื้อมาม่าแล้วมันมีแวตอยู่ในนั้น 7% นั่นนะที่มึงไปบอกว่ามึงไปซื้อมึงจ่ายภาษีแล้วเพราะว่ามึงไปซื้อมาม่าแดกนั่นนะนั่นน่ะ ปีหนึ่งเนี่ยมีแค่230,000 ล้าน ทีนี้ลองนึกดิมึงลองจินตนาการมึงใช้สมองส่วนลึกของหัวใจของมึงมึงไม่ต้องใช้ความฉลาดมาก คำนวณคร่าวๆซิว่าประเทศมึงมีรายได้แค่ไหน รวมทั้งการจัดเก็บรายได้อื่นๆแล้วเนี่ย ปีหนึ่งเรามีรายได้โดยประมาณเนี่ย 3.4 ล้านล้านบาทดูปากมอลี่นะคะต่อปีเราจะมีงบประมาณโดยประมาณเลยเนี่ยคือประมาณ3ล้านล้านบาท ซึ่งปี67เราได้ 3.4 ล้านล้านบาทปี68เราจะได้มากกว่าเดิมเพราะจากการจัดเก็บภาษีด้านจัดเก็บภาษีทางด้านการค้าขายออนไลน์ต่างๆด้วย ซึ่งอาจจะได้เพิ่มจากเดิมประมาณการว่าจะได้ประมาณ 3.8 ล้านล้านบาท แล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาจัดเก็บรายได้เพิ่มทั้งๆที่ประเทศชาติเจอวิกฤตตั้งแต่ปี 63 64 แล้วก็จะต้องเพิ่งจะมาฟื้นวิกฤตตอนปี 65 นั่นเองปรากฏว่าสามารถจัดเก็บรายได้ให้กับประเทศชาติเพิ่มอีก 12% 11.8 เนี่ยเกือบ 12% สามารถเพิ่มศักยภาพให้กับการลงทุนอีก 4% สามารถเอาไปลงทุนเพิ่มได้อีก 4% สามารถจัดไว้ประมาณอีกแสนล้าน เพื่อเอาไปจ่าย เงินต้นของดอกเงินต้นของการกู้ประเทศเรากู้มาเงินต้นของการกู้ซึ่งเรามีเงินกู้สะสมรวมแล้วทั้งหมดประมาณ11ล้านล้านบาท11ล้านล้านบาท แต่ขณะเดียวกันประเทศเรา มีสถานะที่ค่อนข้างแข็งแกร่งดูปากมะลี่นะคะ เศรษฐาทวีสินพูดในอภิปรายในสภาเองนะสถานะการเงินการคลังอยู่ในสถานะที่แข็งแกร่ง เพราะว่าเรามีทุนสำรองระหว่างประเทศ ที่เป็นทั้งดอลลาร์เป็นทั้งเงินบาทต่างๆค่อนข้างดี นอกจากนั้นเรายังมีทอง รัฐบาลพลเอกประยุทธ์สมัยนั้นไปซื้อทองเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศปรากฏมีความมั่นคงมั่งคั่ง ในเรื่องของทองเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศในอันดับ2รองมาจากประเทศจีนเป็นอันดับ2ของประเทศในเอเชีย มันจะไม่แข็งแกร่งก็ต่อเมื่อนายกรัฐมนตรีมานั่งบริหารเสร็จแล้วหุ้นตกระเนระนาดเนี่ย นักลงทุนหายระเนระนาดเนี่ย มันจะไม่แข็งแกร่งก็ต่อเมื่อเสถียรภาพทางการเงินการคลังมันจะปั่นป่วนในอนาคตข้างหน้านู่นน่ะ และมันจะไม่แข็งแกร่งก็ต่อเมื่อถ้าหากโลกนี้เกิดภาวะสงครามเพราะตอนนี้อเมริกายุโรปมันกำลังบอมที่อาหรับ โดยเฉพาะที่ทะเลแดงซึ่งการบอมที่ทะเลแดง มันอาจจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกหรือไม่ และถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เกิดสงครามโลกดูปากมัลลิกานะคะมึงตัวใครตัวมันค่ะ รัฐบาลฉกาจขนาดไหนก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วค่ะ ต่อให้เป็นเทวดามาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ช่วยอะไรไม่ได้ค่ะถ้าเกิดสงครามโลกนะคะ เวลาเราเกิดสงครามโลกเนี่ยเราจะทำยังไงคะดร.มัลลิกากลับบ้านนอกแล้วปลูกผักนั่งกินผักค่ะ ที่ดินเท่านั้นที่จะช่วยชีวิตพวกคุณได้ค่ะ เข้าไปสู่โหมดของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ บ้านอยู่ดอยก็ไปปลูกผักบนดอยค่ะ บ้านอยู่ดอนก็ไปปลูกผักบนดอนค่ะ ปลูกข้าวกินค่ะ ใครเป็นคอนโด ใครเป็นอพาร์ตเมนต์ มึงก็เอาผักเอาคิดเอาดินใส่ถุงอะถุงแค่นี้ถุงแค่นี้แล้วก็เอาดินใส่ถุงนะคะ แล้วมึงก็เอามะเขือเทศใส่ไปต้นนึง มึงก็เอามาแขว้งมะเขือใส่ไปใส่ไปค่ะ แล้วมึงก็ปลูกผักบนดาดฟ้าค่ะ ปลูกผักบนคอนโดค่ะ ปลูกผักนะคะปลูกมะเขือมะแขว้งนะคะ ปลูกถั่วนะคะ บนดาดฟ้าคอนโดเลยค่ะ ทีนี้คนละแปลงคนละแปลงคนละแปลงค่ะ นั่นแหละค่ะ เพราะว่าของมันจะแพงหมดเงินมันจะเฟ้อทั้งโลกนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะไม่มีใครผลิตอะไรได้ทันนะคะ แล้วก็วัตถุดิบเนี่ยที่ขนส่งกันทางโลจิสติกทั้งหลายเนี่ยนะคะ มันก็จะผ่านไปหากันไม่ได้ในโลกนี้นะคะ มันก็จะชะงักงันค่ะ อะไรก็ตามที่เป็นวัตถุดิบ ที่จะต้องมาผลิตนั่นผลิตนี่มันก็จะหายไปเป็นวรรคเป็นเวรเลยนะคะ ทุกวันนี้คุณสังเกตไหมคะ สังเกตอะไรคะ ดร.มัลลิกา เวลาคุณสั่งซื้อของซื้อเสื้อซื้อผ้าอะไรมาจากยุโรป แล้วยังไงคะคุณจะได้ช้ามาก คุณจะได้ช้ามาก แต่ถ้าเกิดคุณสั่งของอะไรก็ตามที่ผ่านประเทศจีน คุณจะได้เร็วชิบหายเลย ทำไมคะ ดร.มัลลิกา เอาก็มึงทะเลแดงเขาบอลอยู่กูพูดเมื่อกี้ไง ก็เรือขนส่งสินค้าของทางฝั่งยุโรปกับอเมริกามันผ่านทะเลแดง มันเป็นช่องที่จะต้องผ่าน แล้วมันมีเยเมน เป็นประเทศเหมือนนักเลงคุมปากซอยอ่ะ <laughs> อยู่ปากอ่าวที่จะออกเอเชีย เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรือขนส่งสินค้าของประเทศอเมริกาและยุโรปเนี่ยมันโดนไอ้พวกอาหรับ ซึ่งเป็นพวกกบฏ เนี่ยเป็นพวกกบฏเนี่ยที่เป็นช่วยในประเทศในเขตอาหรับอ่ะไอ้พวกนี้มันไปบอม เรือขนส่งสินค้าของประเทศ แถบยุโรปแล้วก็อเมริกัน ตอนนี้อเมริกันมันก็เลยเจ็บใจชิบหายเลย มันก็เลยเอาเฮลิคอปเตอร์มา เอาเครื่องบินรบมาแล้วก็เอาระเบิดปล่อยจากเครื่องบินรบแล้วก็ใส่ไอ้พวกไอ้กบฏที่จมเรือสินค้าของพวกเขาอ่ะไอ้สินค้าของพวกเราก็จมทะเลไปเพราะฉะนั้นบางคนก็ไม่ได้รับสินค้านั่นแหละค่ะ ที่พวกมึงสั่งของจากอเมริกาแล้วมันได้ช้าเหลือเกินสั่งของจากยุโรปไปช้าเลยก็เพราะเรือมันออกมาไม่ได้นะคะ ที่พูดเนี่ยนะไม่มีอะไรที่เกินจริงและไม่มีอะไรในการที่ฉันจะมโนนะเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และเหตุและผลทั้งสิ้นและเป็นสถานการณ์ไทยสถานการณ์โลกทั้งสิ้นค่ะ ฉันบอกเลยนะคะ ไม่เชื่อคุณไปดูข่าวต่างประเทศได้เลยค่ะว่าพวกมึงจะต้องมี status อย่างไรในอนาคตอันใกล้ ตอนนี้อเมริกาเนี่ยโอ้โห หนักเลยอเมริกา การเมืองที่ไว้ใจไม่ได้มันจะทำให้ประเทศพี่เนี่ยเป็นประเทศล้าหลังด้อยพัฒนา แล้วการเมืองที่ มันมีความพัฒนาล้ำเลิศประเสริฐศรีและมีความไว้วางใจได้ไม่ทุจริตคอร์รัปชันมันจะทำให้ประเทศพี่เนี่ยดูดีมีสกุลดุลช่องแล้วใครๆก็เข้ามาเที่ยวแล้วพี่รู้ใช่ไหมว่า รายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งที่เราเลี้ยงดูประเทศอยู่ในทุกวันนี้ ภาษีที่จัดเก็บมากที่สุดแล้วทำรายได้เข้าประเทศมากที่สุดคือจังหวัดภูเก็ตพี่รู้ใช่ไหม รองลงมาคือจังหวัดกระบี่พี่รู้ใช่ไหมเนี่ย แล้วประเทศแล้วจังหวัดที่มีรายได้ที่ต้อยเตี้ยเลี่ยดินมากที่สุดคืออยู่ที่ภาคเหนือกับอีสาน พี่รู้หรือยังเนี่ยและตอนนี้ รายได้ที่ต้อยเตี้ยเลี่ยดินที่สุดไม่อยากจะพูดว่าจังหวัดไหนอยู่ทางภาคอีสานในวันนั้น คุณอุงอิงตุงติงแพทย์ท่องท่านเพิ่งจะไปโปรโมทมานั่นน่ะ รายได้ต่อหัวต่อคนไม่สามารถจ่ายภาษีได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำให้ประเทศน่าอยู่ เราสร้างสรรค์ให้นักการเมืองเนี่ยมีความสง่างามโปร่งใสไม่คอร์รัปชันไม่มีคดีคอร์รัปชันไม่มีการปฏิวัติ มันก็จะทำให้ประเทศนี้น่าอยู่และบรรยากาศมันก็ดีภาคเหนือก็น่าเที่ยวภาคอีสานก็มีวัฒนธรรมหลากหลายน่าเที่ยวนักท่องเที่ยวก็เข้าไปนอนหลับหลบตดหลับตดอยู่ที่ภูเก็ตอยู่ที่ทะเลอันดามันนะคะอยู่ที่อ่าวไทยอยู่ที่พัทยาอยู่ที่อะไรต่างๆคนก็เข้ามานั่นแหละค่ะรายได้ประเทศมันก็จะทวีคูณทีนี้ก็สามารถแจกดิจิทัลวอลเล็ตได้แล้ว ถ้าเกิดรายได้เข้ามาแล้วทวีคูณ และขณะเดียวกันเนี่ยทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าคนจ่ายภาษีประเทศนี้ ภาษีบุคคลธรรมดาเนี่ยนะคะมี4ล้านคนจากประชากรทั้งหมดเกือบ70ล้านคนมึงนึกดูซิจ่ายภาษีแค่4ล้าน มึงเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้จ่ายภาษีหรือเปล่าที่นั่งอยู่ตรงนี้มีใครบ้างเป็นคนจ่ายภาษีให้ประเทศนี้ นั่นแหละคุณเป็นหนึ่งในจำนวน4ล้านคน แต่ที่เหลือเนี่ยไม่ได้จ่าย เพราะรายได้ไม่พอในการที่จะไปจ่ายภาษีและอีกส่วนหนึ่งก็คือหนีไปเลยหนีภาษี เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่า ถ้าเราจะพัฒนาศักยภาพของประเทศเนี่ยให้พวกพี่มีรายได้อยู่กินสบายหลับตดหลับตด สบายๆเนี่ยนะคะ เราจะต้องพัฒนาประเทศให้น่าอยู่นักท่องเที่ยวเข้าแล้วรายได้มันจะเข้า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 เพราะเวลานักท่องเที่ยวเข้าเนี่ยมันจะมีภาษีการเหยียบแผ่นดิน ทั้งหมดคือการเมือง แต่ได้นักการเมืองที่กะโหลกกะลา พัฒนาหาอะไรก็ไม่ได้มีแต่ทุจริตคอร์รัปชันกฎหมายก็ไม่เท่าเทียม มาตรฐานก็ไม่มี ไม่สน4สน8นั่นแหละ มันก็จะทำให้ประเทศล้าหลัง และสำคัญที่สุด ประชาชนมันก็ความคิดหลากหลาย แล้วมันก็จะนำมาซึ่งการปฏิวัติปฏิสังขรณ์ปฏิมากร คือจริงๆอะนะ โอกาสในการที่ประเทศนี้เนี่ย จะมีรัฐมนตรีมีเสนาบดีมาบริหารประเทศอ่ะมันขึ้นอยู่กับประชาชนเวลาคุณเลือกอ่ะ คุณดูสิถ้าคุณเลือกพรรคหน้าตาแบบไหนคุณก็จะได้รัฐมนตรีหน้าตาแบบนั้นแหละซึ่งฉันไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีนะแต่คุณเลือกหน้าตาแบบไหนคุณก็จะได้หน้าตาแบบนั้น คุณเลือก พรรคของตุ๊ตาต๋อมแต้ม เข้ามา คุณอยากได้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งโอกาสที่คุณจะได้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งแน่นอนว่าสูงมากและเกือบจะได้เป็นอยู่แล้วเนาะ แต่คุณตัดกลับไปนอกจากพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วคุณไปดูซิว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีได้บ้าง มึงนึกดูซิ ขนาดเป็นรองประธานสภายังไม่รอดเลย วันนี้ยังจะติดคุกในข้อหาหมิ่นประมาทศาลอยู่เลยรองประธานสภาน่ะ แล้วคุณไปดูสิริกันยุงสิเนี่ยดีที่สุดในตัวที่มีของเขาแล้วเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยไปดีเบตเรื่องแลนบิดยังแพ้ราบคาบเลย โอ้ยคนอวยก็อวยชิบหายตายห่า แต่ดูท่าแล้วมันก็ล้มเหลวเหมือนกันนะ เป็นรัฐมนตรีบ้าอะไรไม่รู้แผนงบประมาณเป็นรัฐมนตรีบ้าอะไรไม่รู้แผนยุทธศาสตร์ประเทศ จะเป็นรัฐมนตรีได้ยังไง ขนาดงบประมาณประเทศชาติมีเท่าไหร่ มึงยังไม่สามารถที่จะแจงได้แต่มึงบอกว่า มีนโยบายในการที่จะรัฐสวัสดิการให้คนแก่ 3,000 บาทปีหนึ่งต้องใช้ 60,000 ล้านมึงยังไม่สามารถแจงได้เลยว่า 60,000 ล้านมึงจะเอามาจากไหนแล้วมึงจะเพิ่ม รายรับของประเทศชาติได้อย่างไร ในเมื่ออะไรต่างๆมึงก็จะไม่จัดเก็บกับประชาชน มึงมีแต่จะแจกจะจ่าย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 อันนี้ก็เพิ่มนี่ก็เพิ่มแรงงานก็เพิ่มนี่ก็เพิ่ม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 เฉพาะมึงเพิ่มค่าแรง นักลงทุนก็หายหมดแล้วขนาดมีชื่อพิธาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตลาดหุ้นตกดิ่งเลยติดลบอยู่เป็นเดือน รู้ความจริงเรื่องนี้ซะด้วย ตอนที่พิธาเกือบจะถูกโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยตลาดหุ้นติดลบเดือนหนึ่งแดงทั้งแถบเลย เชื่อมั่นมากเนาะ โอ้เชื่อมั่นมากนะ พอมีชื่อสิริกันยุงจะเป็นรัฐมนตรีคลังเท่านั้นแหละปรากฏตลาดหุ้นดีขึ้นใช่ไหมไม่ติดลบต่อเนื่อง โอ้ยพวกมึงอวยมึงก็อวยดูตามาตาเรือด้วย มึงก็ดูไม่ใช่ว่าดร.มัลลิกาเป็นกบ เลือกนายหรือเป็นอะไรเลือกนายเลือกนายกเลือกคนเลือกอะไรล่ะแต่ว่าฉันก็ไม่สามารถในการที่จะเอาสภาพกำลังของฉันเนี่ย ไปดันด้นให้ประชาชนในประเทศนี้เนี่ย ไม่ต้องเลือกพรรคสีส้มจะไปเลือกพรรคอะไรดีหรืออะไรยังไงหรอกแต่ฉันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย นะ เวลามึงเลือกเนี่ยมึงอยากได้คนหล่อๆเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างพิธาเนี่ยนะผมหยิกย้อยหน่อยนึงเป็นเกาหลีโอปปะมึงก็อยากเขาได้เป็นโอ้มีกระทั่งไม่นอกจากอยากได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วบางคนอยากได้เป็นผัวด้วยเอามึงดูเอากับมันสิอะมีพวกดาราบางคนพวกนางรองอะ พวกดาราที่แบบว่าพวกดาราสายแซบอะสายแซบเวอร์อะเอากูขี้เกียจจะพูดว่าดาราคนนั้นชื่ออะไรพิธีกรคนนั้นชื่ออะไร
พี่เป๋อ
มีหลายคนอะอยากได้เป็นนายกกูยังพอเข้าใจได้ว่าอยากได้คนใหม่ๆแต่มันอยากได้เป็นผัวด้วยอะ <laughs> งงมากเลยมึงงงไหมล่ะอะ เฮ้ย มึงเลือกคนมาบริหารประเทศไหมไม่ใช่เลือกผัวเพื่อจะไปทำบุญที่วัดข้างบ้าน